สองพงศาวดารบทที่ห้า บรรดากิจการซึ่งซาโลมอนทรงทำสำหรับพระนิเวศของพระยาเวห์ก็สำเร็จดังนี้ แล้วซาโลมอนทรงนำบรรดาสิ่งของที่ดาวิดพระราชบิดาทรงถวายไว้เข้ามาคือเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องใช้ต่างๆและเก็บไว้ในคลังพระนิเวศของพระเจ้า ซาโลมอนทรงนำหีบพันธสัญญาเข้าในพระวิหาร แล้วซาโลมอนทรงประชุมพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลและบรรดาหัวหน้าเผ่าต่างๆคือพวกเจ้านายของตระกูลของคนอิสราเอลในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะนำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ขึ้นมาจากนครดาวิดคือเมืองซิโยนและผู้ชายทั้งหมดของคนอิสราเอลก็ประชุมกับพระราชาณการเลี้ยงในเดือนที่เจ็ด พวกผู้ใหญ่ทั้งสิ้นของอิสราเอลมาและคนเลวีก็ยกหีบและเขาทั้งหลายก็นำหีบเต็นท์นัดพบและเครื่องใช้บริสุทธิ์ทั้งหมดซึ่งอยู่ในเต็นท์ขึ้นมาของเหล่านี้บรรดาปุโรหิตและคนเลวีนำขึ้นมาและพระราชาซาโลมอนกับชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดที่ประชุมกันอยู่กับพระองค์ต่อหน้าหีบได้ถวายแกะและวัวมากมายจนไม่สามารถนับจำนวนหรือคิดคำนวณได้ แล้วพวกปุโรหิตก็นำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์มายังที่ตั้งของหีบซึ่งอยู่ในห้องชั้นในของพระนิเวศคือในอภิสุทธิสถานที่ใต้ปีกเครูบเพราะว่าเครูบนั้นกางปีกทั้งคู่ออกเหนือที่ตั้งของหีบเครูบจึงคลุมอยู่เหนือหีบและไม้คานของหีบ คานหามนั้นยาวมากจนมองเห็นปลายคานหามที่ยาวเลยจากหีบได้จากด้านหน้าของห้องชั้นในสุดแต่ไม่อาจมองเห็นจากภายนอกและคานหามก็ยังอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้ ภายในหีบไม่มีอะไรนอกจากศิลาสองแผ่นซึ่งโมเสสเก็บไว้ณภูเขาโฮเรบเมื่อพระยาเวห์ทรงทำพันธสัญญากับคนอิสราเอล เมื่อเขาทั้งหลายออกมาจากแผ่นดินอียิปต์และอยู่มาเมื่อบรรดาปุโรหิตออกมาจากวิสุทธิสถานเพราะปุโรหิตทั้งหมดผู้อยู่ที่นั่นได้ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์แล้วและไม่คำนึงถึงเวรและพวกเลวีที่เป็นนักร้องทั้งหมดทั้งอาสาบเฮมานและเยดูทูนทั้งบุตรชายและญาติของพวกเขาต่างแต่งกายด้วยผ้าป่านมีฉาบพิณใหญ่ และพิณเขาคู่ยืนอยู่ทางตะวันออกของแท่นบูชาพร้อมกับพวกปุโรหิตที่เป่าแตรหนึ่งร้อยยี่สิบคนพวกคนเป่าแตรและนักร้องแสดงด้วยความพร้อมเพรียงจนได้ยินเป็นเสียงเดียวกันในการร้องสรรเสริญและการขอบพระคุณพระยาเวห์และเมื่อพวกเขาร้องขึ้นพร้อมกับแตรฉาบและเครื่องดนตรีอื่นๆในการร้องสรรเสริญพระยาเวห์ว่าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ แล้วพระนิเวศคือพระนิเวศของพระยาเวห์ก็เต็มไปด้วยเมฆจนปุโรหิตยืนปรนนิบัติไม่ได้เพราะเหตุเมฆนั้นเพราะพระสิริของพระยาเวห์เต็มพระนิเวศของพระเจ้า สองพงศาวดารบทที่หก การถวายพระวิหาร และซาโลมอนตรัสว่า พระยาเวห์ตรัสว่า พระองค์จะประทับในความมืดทึบ แต่ข้าพระองค์เองได้สร้างพระนิเวศที่โอ่อ่าตระการตาถวายพระองค์ เป็นสถานที่เพื่อพระองค์จะสถิตอยู่เป็นนิจ และพระราชาทรงหันมา และทรงอวยพรชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด ขณะที่ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดยืนอยู่ พระองค์ตรัสว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล พระองค์ทรงทำสิ่งที่ทรงสัญญาด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์ กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าให้สำเร็จด้วยพระหัตถ์ พระองค์ตรัสว่า ตั้งแต่วันที่เรานำประชากรของเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ เราไม่ได้เลือกเมืองไหนจากเผ่าใดในอิสราเอลที่จะสร้างนิเวศ เพื่อนามของเราจะอยู่ที่นั่น และเราไม่ได้เลือกชายคนไหนให้เป็นเจ้านายเหนืออิสราเอลประชากรของเรา แต่เราได้เลือกเยรูซาเล็ม เพื่อนามของเราจะอยู่ที่นั่น และเราได้เลือกดาวิดให้อยู่เหนืออิสราเอลประชากรของเรา ดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าจึงตั้งพระทัยที่จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล แต่พระยาเวห์ตรัสกับดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าว่า ที่เจ้าตั้งใจจะสร้างนิเวศสำหรับนามของเรานั้น เจ้าก็ทำดีอยู่แล้ว ในเรื่องความตั้งใจของเจ้า อย่างไรก็ตาม เจ้าจะไม่ได้สร้างนิเวศ แต่บุตรชายของเจ้าผู้ซึ่งจะเกิดแก่เจ้าจะสร้างนิเวศสำหรับนามของเรา บัดนี้พระยาเวห์ทรงให้พระสัญญาของพระองค์ที่ทรงกระทำนั้นสำเร็จ เพราะข้าพเจ้าได้ขึ้นมาแทนดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้า และนั่งอยู่บนบัลลังก์ของอิสราเอล ดังที่พระยาเวห์ได้ทรงสัญญาไว้ และข้าพเจ้าได้สร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ข้าพเจ้าได้วางหีบไว้ที่นั่น พันธสัญญาของพระยาเวห์ซึ่งทรงทำไว้กับคนอิสราเอลอยู่ในหีบนั้น แล้วซาโลมอนทรงยืนอยู่หน้าแท่นบูชาของพระยาเวห์ต่อหน้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด และกางพระหัตถ์ของพระองค์ออก เพราะซาโลมอนทรงสร้างแท่นทองสำริดยาว สองจุดสอง เมตร กว้าง สองจุดสอง เมตร สูง หนึ่งจุดสาม เมตร และทรงตั้งไว้กลางลาน พระองค์ทรงยืนอยู่บนแท่นนั้น และพระองค์ทรงคุกเข่าลงต่อหน้าชุมนุมอิสราเอลทั้งหมด และกางพระหัตถ์ของพระองค์สู่ฟ้าสวรรค์ แล้วพระองค์ทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ ทั้งในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก พระองค์ทรงรักษาพันธสัญญา และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยสุดใจ พระองค์ทรงรักษาสิ่งที่ทรงสัญญาไว้กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์ และสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์นั้น พระองค์ทรงทำให้สำเร็จด้วยพระหัตถ์ในวันนี้ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลเพราะฉะนั้นขอทรงรักษาสิ่งที่ทรงสัญญาไว้กับผู้รับใช้ของพระองค์คือดาวิดพระราชบิดาของข้าพระองค์โดยตรัสว่าถ้าเพียงแต่ลูกหลานของเจ้าจะรักษาทางของเขาที่จะดำเนินตามบัญญัติของเราอย่างที่เจ้าได้ดำเนินต่อหน้าเรานั้นเจ้าจะไม่ขาดชายที่จะนั่งบนบัลลังก์ของอิสราเอลต่อหน้าเรา เพราะฉะนั้นข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลขอให้พระสัญญาที่พระองค์ได้ตรัสกับดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์เป็นจริง แต่แท้จริงพระเจ้าจะประทับกับมนุษย์บนแผ่นดินโลกหรือดูสิฟ้าสวรรค์และฟ้าสวรรค์อันสูงสุดยังรองรับพระองค์ไว้ไม่ได้แล้วพระนิเวศนี้ซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างขึ้นจะรองรับพระองค์ได้อย่างไรแต่ขอพระองค์สนพระทัยในคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์และในคำวิงวอนของเขาข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงสดับเสียงร้องและคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์เพื่อพระเนตรของพระองค์จะทรงเฝ้าดูพระนิเวศนี้ทั้งวันและคืนคือสถานที่ซึ่งพระองค์ตรัสว่าจะตั้งพระนามของพระองค์ไว้ที่นั่นเพื่อพระองค์จะทรงสดับคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์จะอธิษฐานต่อสถานที่นี้และขอพระองค์ทรงสดับคำวิงวอนของผู้รับใช้ของพระองค์และของอิสราเอลประชากรของพระองค์เมื่อเขาทั้งหลายอธิษฐานต่อสถานที่นี้ขอพระองค์เองทรงสดับจากที่ประทับของพระองค์คือฟ้าสวรรค์และเมื่อพระองค์ทรงสดับแล้วก็ขอทรงอภัยเมื่อชายคนไหนทำบาปต่อเพื่อนบ้านของเขาและถูกบังคับให้สาบานและเขามาสาบานต่อหน้าแท่นบูชาของพระองค์ในพระนิเวศนี้ขอพระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์และขอทรงดำเนินการและขอทรงพิพากษาผู้รับใช้ทั้งหลายของพระองค์โดยลงโทษผู้ทำผิดและให้การกระทำของเขาตกบนศีรษะของเขาและตัดสินว่าผู้ชอบธรรมนั้นบริสุทธิ์โดยให้กับเขาตามความชอบธรรมของเขาถ้าอิสราเอลประชากรของพระองค์พ่ายแพ้ต่อศัตรูเพราะได้ทำบาปต่อพระองค์และพวกเขาหันกลับมาหาพระองค์และยอมรับพระนามของพระองค์อธิษฐานและขอพระเมตตาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ในพระนิเวศนี้ก็ขอพระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์และทรงอภัยบาปของอิสราเอลประชากรของพระองค์และทรงนำเขากลับมายังแผ่นดินซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่พวกเขาและบรรพบุรุษของเขาทั้งหลายเมื่อฟ้าสวรรค์ปิดอยู่และไม่มีฝนเพราะเขาทั้งหลายได้ทำบาปต่อพระองค์แล้วเขาทั้งหลายได้อธิษฐานต่อสถานที่นี้และยอมรับพระนามของพระองค์และหันกลับจากบาปของเขาเมื่อพระองค์ทรงลงโทษพวกเขา ก็ขอทรงสดับในฟ้าสวรรค์และทรงอภัยบาปของอิสราเอลซึ่งเป็นผู้รับใช้และประชากรของพระองค์แล้วขอทรงสอนทางดีที่ควรจะดำเนินแก่พวกเขาและขอประทานฝนตกบนแผ่นดินของพระองค์ซึ่งพระองค์ประทานให้เป็นมรดกแก่ประชากรของพระองค์ ถ้ามีการกันดารอาหารในแผ่นดินถ้ามีโรคระบาดถ้ามีข้าวลีบข้าวขึ้นราภัยจากตั๊กแตนปาทังก้าและตั๊กแตนตัวอ่อนถ้าศัตรูล้อมเมืองใดๆของเขาในแผ่นดินหรือมีภัยพิบัติใดๆหรือเกิดความเจ็บไข้ใดๆก็ดีแล้วหากคนหนึ่งคนใดหรืออิสราเอลประชากรของพระองค์ทั้งหมด ที่ตระหนักในภัยพิบัติและความทุกข์จะอธิษฐานหรือวิงวอนประการใดโดยกางมือของเขาสู่พระนิเวศนี้ขอพระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์และขอทรงอภัยแล้วประทานแก่แต่ละคนตามการประพฤติทั้งสิ้นของเขา ด้วยพระองค์ทรงทราบจิตใจเพราะพระองค์เท่านั้นทรงทราบจิตใจของมนุษย์เพื่อเขาทั้งหลายจะได้ยำเกรงพระองค์และดำเนินในพระมรรคาของพระองค์ตลอดวันเวลาที่มีชีวิตบนแผ่นดินซึ่งพระองค์ประทานแก่บรรพบุรุษของพวกข้าพระองค์ ยิ่งกว่านั้นอีกเกี่ยวกับคนต่างด้าวผู้ซึ่งไม่ใช่อิสราเอลประชากรของพระองค์เขามาจากแดนไกลเนื่องจากพระนามยิ่งใหญ่พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์เมื่อเขามาอธิษฐานต่อพระนิเวศนี้ขอพระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์และขอทรงทำตามทุกสิ่งซึ่งคนต่างด้าวได้ทูลขอต่อพระองค์เพื่อชนทุกชาติแห่งแผ่นดินโลกจะรู้จักพระนามของพระองค์และยำเกรงพระองค์เหมือนอย่างอิสราเอลประชากรของพระองค์และเพื่อเขาทั้งหลายจะทราบว่าพระนิเวศนี้ซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างไว้เขาเรียกกันด้วยพระนามของพระองค์ถ้าประชากรของพระองค์ออกไปต่อสู้กับศัตรูของเขาโดยทางใดๆที่พระองค์ทรงใช้เขาออกไปก็ตามและเขาทั้งหลายได้อธิษฐานต่อพระองค์ตรงต่อเมืองนี้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้และตรงต่อพระนิเวศที่ข้าพระองค์ได้สร้างเพื่อพระนามของพระองค์ แล้วขอพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานและคำวิงวอนของเขาจากฟ้าสวรรค์และขอประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาถ้าเขาทั้งหลายทำบาปต่อพระองค์เพราะไม่มีมนุษย์คนใดไม่ได้ทำบาปและพระองค์กริ้วพวกเขาและทรงมอบเขาไว้กับศัตรูผู้จับเขาไปเป็นเชลยยังแผ่นดินหนึ่งไม่ว่าใกล้หรือไกลแต่ถ้าเขาสำนึกผิดในแผ่นดินที่เขาถูกจับไปเป็นเชลยและได้กลับใจแล้วได้วิงวอนต่อพระองค์ในแผ่นดินที่เขาไปเป็นเชลยทูลว่าข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำบาปและได้ประพฤติชั่วร้ายและได้ทำการอธรรมถ้าเขาทั้งหลายกลับมาหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเขาในแผ่นดินที่เขาไปเป็นเชลย ที่ซึ่งพวกเขาถูกจับไปเป็นเชลยและอธิษฐานต่อพระองค์ตรงต่อแผ่นดินซึ่งพระองค์ประทานแก่บรรพบุรุษของเขาทั้งหลายคือเมืองซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้และพระนิเวศซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างไว้เพื่อพระนามของพระองค์ขอพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานและคำวิงวอนของพวกเขาจากฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์และขอประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาและขอทรงอภัยให้ประชากรของพระองค์ผู้ทำบาปต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์บัดนี้ขอพระเนตรของพระองค์ทรงเฝ้าดูอยู่และขอพระกรรณของพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานแห่งสถานที่นี้ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าขอทรงลุกขึ้นเสด็จไปยังที่พำนักของพระองค์ทั้งพระองค์และหีบแห่งฤทธานุภาพของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าขอให้ปุโรหิตของพระองค์รับความรอดและให้ธรรมิกชนของพระองค์เปรมปรีในความประเสริฐของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าขออย่าเมินพระพักตร์จากผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้นขอทรงระลึกถึงความรักมั่นคงต่อดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ สองพงศาวดารบทที่เจ็ด เมื่อซาโลมอนทรงจบคำอธิษฐานแล้วไฟลงมาจากฟ้าสวรรค์ไหม้เครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาและพระสิริของพระยาเวห์ก็เต็มพระนิเวศปุโรหิตทั้งหลายเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์ไม่ได้เพราะว่าพระสิริของพระยาเวห์เต็มพระนิเวศของพระยาเวห์ เมื่อคนอิสราเอลทั้งหมดเห็นไฟลงมาและพระสิริของพระยาเวห์อยู่บนพระนิเวศเขาทั้งหลายก็กราบซบหน้าติดพื้นบนทางเดินและนมัสการทั้งสรรเสริญพระเจ้าว่าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจและพระราชาและประชาชนทั้งหมดถวายเครื่องสัตวบูชาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์กษัตริย์ซาโลมอนทรงถวายเครื่องสัตวบูชาเป็นวัว สองหมื่นสองพัน ตัว และแกะหนึ่งแสนสองหมื่นตัวดังนี้แหละพระราชาและประชาชนทั้งหมดได้ถวายพระนิเวศของพระเจ้า บรรดาปุโรหิตก็ยืนประจำตำแหน่งของตนทั้งคนเลวีพร้อมกับเครื่องดนตรีสำหรับบรรเลงถวายแด่พระยาเวห์ซึ่งกษัตริย์ดาวิดทรงทำขึ้นเพื่อขอบพระคุณพระยาเวห์ เมื่อดาวิดถวายสรรเสริญด้วยฝีมือบรรเลงของเขาทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ แล้วปุโรหิตที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของพวกเขาก็เป่าแตรส่วนอิสราเอลทั้งหมดยืนอยู่ และซาโลมอนทรงทำพิธีชำระส่วนกลางของลานซึ่งอยู่ข้างหน้าพระนิเวศของพระยาเวห์ให้บริสุทธิ์ เพราะพระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและไขมันของเครื่องสารติบูชาที่นั่นเพราะว่าแท่นทองสำริดซึ่งซาโลมอนทรงสร้างไว้นั้นไม่สามารถบรรจุเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเครื่องธัญบูชาและไขมัน ในเวลานั้นซาโลมอนทรงถือเทศกาลเลี้ยงอยู่เจ็ดวัน และอิสราเอลทั้งสิ้นก็อยู่กับพระองค์ เป็นชุมนุมชนยิ่งใหญ่มาก ตั้งแต่ทางเข้าเมืองฮามัตจนถึงลำธารแห่งอียิปต์ และในวันที่แปดเขาทั้งหลายมีการประชุม เพราะพวกเขามีงานมอบถวายแท่นบูชามาเจ็ดวัน และถือเทศกาลเลี้ยงมาเจ็ดวันแล้ว เมื่อวันที่ยี่สิบสามของเดือนที่เจ็ด พระองค์ทรงให้ประชาชนกลับบ้านของตนด้วยใจชื่นบานและยินดี เพราะความดีซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงสำแดงแก่ดาวิด แก่ซาโลมอน และแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงปรากฏต่อซาโลมอนครั้งที่สอง ดังนี้แหละ ซาโลมอนทรงสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์และพระราชวังเสร็จ คือทุกอย่างซึ่งพระองค์ทรงดำริ จะทำในเรื่องพระนิเวศของพระยาเวห์และพระราชวังของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้สำเร็จ แล้วพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนในเวลากลางคืน และตรัสกับพระองค์ว่า เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้า และได้เลือกสถานที่นี้สำหรับเราให้เป็นนิเวศแห่งเครื่องสัตวบูชา ถ้าเราปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตก หรือบัญชาตั๊กแตนให้มากินแผ่นดิน หรือส่งโรคระบาดมาท่ามกลางประชากรของเรา ถ้าประชากรของเรา ผู้ซึ่งเขาเรียกกันโดยนามของเรานั้นจะถ่อมตัวลง อธิษฐานและแสวงหาหน้าของเรา ทั้งหันเสียจากทางชั่วของพวกเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย และบัดนี้ตาของเราจะลืมอยู่ และหูของเราจะฟังคำอธิษฐานซึ่งเขาทั้งหลายอธิษฐาน ณ สถานที่นี้ เพราะบัดนี้เราได้เลือกสรรและทำให้นิเวศนี้เป็นที่บริสุทธิ์ เพื่อนามของเราจะอยู่ที่นั่นเป็นนิจ และตาของเราใจของเราจะอยู่ที่นั่นตลอดเวลา ส่วนเจ้า ถ้าเจ้าดำเนินต่อหน้าเราเหมือนอย่างดาวิดบิดาของเจ้าดำเนินนั้น และทำทุกอย่างตามที่เราได้บัญชาเจ้าไว้ ทั้งรักษากฎเกณฑ์และกฎหมายของเรา แล้วเราจะสถาปนาบัลลังก์ของเจ้า ดังที่เราได้ทำพันธสัญญาไว้กับดาวิดบิดาของเจ้าว่า เจ้าจะไม่ขาดชายที่จะครอบครองเหนืออิสราเอล แต่ถ้าเจ้าทั้งหลายหันไปและละทิ้งกฎเกณฑ์และบัญญัติของเราซึ่งเราตั้งไว้ต่อหน้าพวกเจ้า และไปปรนนิบัติพระอื่นๆ และนมัสการพระเหล่านั้น แล้วเราจะถอนเขาทั้งหลายจากแผ่นดินของเรา ซึ่งเราได้ให้แก่พวกเขา และเราจะเหวี่ยงนิเวศซึ่งเราทำให้บริสุทธิ์ เพื่อนามของเราไปจากสายตาของเรา และเราจะทำให้เขาเป็นคำเปรียบเปรย และเป็นขี้ปากในหมู่ชนชาติทั้งหลาย และนิเวศนี้ซึ่งสูงส่ง ทุกคนที่ผ่านไปจะประหลาดใจ แล้วกล่าวว่า ทำไมพระยาเวห์จึงทรงทำเช่นนี้แก่แผ่นดินนี้และพระนิเวศนี้ แล้วพวกเขาจะตอบว่า เพราะเขาทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขา ผู้ทรงนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ และไปยึดถือพระอื่นๆ อีกทั้งนมัสการและปรนนิบัติพระเหล่านั้น ฉะนั้นพระองค์จึงทรงนำเหตุร้ายทั้งหมดนี้มาเหนือเขาทั้งหลาย